สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในจังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้พบผู้เสียชีวิตสูงสุดนับตั้งแต่มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในจังหวัดอุดรธานีมาค่ะ ซึ่งตัวเลขของผู้ติดเชื้อในวันนี้นะคะ พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน สองร้อยหกสิบเจ็ด รายค่ะ เป็นการติดเชื้อในจังหวัด สองร้อยสี่สิบห้า ราย มากที่สุดที่อำเภอบ้านดุง สี่สิบเอ็ด ราย รองลงมาเป็นอำเภอเมืองค่ะ สามสิบสาม ราย ส่วนใหญ่ค่ะมาจากผู้สัมผัสเสี่ยงสูงถึง เจ็ดสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ราย ติดเชื้อจากนอกพื้นที่มี ยี่สิบสอง รายค่ะ ผู้ป่วยที่รักษาหายได้กลับบ้านในวันนี้มีจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบแปด ราย ผู้ติดเชื้อรับการรักษาอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบเก้า รายค่ะ ยอดผู้รักษาหายสะสมอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบเก้า ราย ผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบหก ราย วันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม เก้า รายค่ะ ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบแปด ราย ซึ่งตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมาค่ะ จังหวัดอุดรธานีมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปแล้ว สองหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ราย มีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยสามสิบ ราย จังหวัดอุดรธานีมีผู้ป่วยรายใหม่ค่ะ ที่รักษาตัวอยู่ที่บ้าน หรือที่เรียกว่า Home Isolation หรือการแยกกักตัวที่บ้านวันนี้นะคะ หนึ่งพันห้าสิบ ราย หายป่วย เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย รวมสะสม หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ราย ทั้งหมดเป็นผู้ติดเชื้ออาการไม่รุนแรงค่ะ บางรายไม่แสดงอาการ จังหวัดอุดรธานีสามารถฉีดวัคซีนให้แก่ประชาชนในจังหวัดไปแล้ว สองล้านสามแสนห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบสาม โดส เข็มที่หนึ่งค่ะ จำนวน หนึ่งล้านสี่หมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบสาม คน คิดเป็น เจ็ดสิบสามจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรในจังหวัด เข็มที่สอง จำนวน เก้าแสนสามหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบสอง คน คิดเป็น หกสิบห้าจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรในจังหวัด กลุ่ม หกศูนย์แปด ฉีดเข็มที่หนึ่งไปแล้ว สามแสนห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน คิดเป็น แปดสิบเจ็ดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มเป้าหมายค่ะ